สวัสดีค่ะ ช่วงหมอยาพาคุยวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเทคนิคแก้อาการเมาค้างนะคะ อาการเมาค้างเนี่ยก็เกิดจากการที่ร่างกายได้รับแอลกอฮอล์มากเกินไปนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมี limit ที่ไม่เท่ากันนะคะ บางคนดื่มนิดหน่อยก็เมาค้างแล้วนะคะ แต่บางคนดื่มหลายแก้วก็ยังไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับการกำจัดแอลกอฮอล์ของร่างกายแต่ละคนที่มีความสามารถไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ควรจะรู้ limit ของตัวเองนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอาการเมาค้างได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องทานอาหารรองท้องก่อนนะคะ อาจจะเป็นพวกโปรตีนข้าวผักได้หมดเลยนะคะ เพื่อให้รองท้องก่อนจะทำให้แอลกอฮอล์เนี่ยมันดูดซึมได้ไม่เร็วนะคะ และในระหว่างดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ให้ดื่มน้ำนะคะ น้ำเปล่าหรือว่าน้ำผลไม้เนี่ยระหว่างการดื่มด้วยนะคะ เพื่อลดภาวะการขาดน้ำจากการดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลังปาร์ตี้ก่อนที่จะนอนเนี่ยก็อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าประมาณ1แก้วก่อนนอนด้วยนะคะ เพื่อลดภาวะการขาดน้ำ แต่ถ้าใครตื่นมาแล้วยังมีอาการเมาค้าง เช่นปวดหัวเวียนหัวมึนงงอ่อนเพลียใจสั่นนะคะ ก็ให้ทำ3เทคนิคดังนี้นะคะ เทคนิคแก้อาการเมาค้างนะคะ ก็หลักๆคือการลดภาวะขาดน้ำวิตามินแร่ธาตุนะคะ ที่เราเสียไปจากการปัสสาวะออกมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือให้เราดื่มน้ำเปล่านะคะ หรือว่าน้ำผลไม้ เช่นน้ำมะพร้าวน้ำอ้อยน้ำหวานนะคะ หรือว่าน้ำแตงโมนะคะ ได้หมดทุกอย่างน้ำชาเขียวหรือว่าเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ ก็ยังได้นะคะ เพื่อทดแทนน้ำที่ร่างกายสูญเสียไปนะคะ แล้วก็วิตามินแร่ธาตุต่างๆด้วยนะคะ หรือว่าที่นิยมนะคะ อาจจะเป็นวิตามินเม็ดฟูนะคะ ที่มีส่วนผสมของวิตามิน B รวมนะคะ วิตามิน C ก็จะช่วยให้ร่างกายเหมือนสดชื่นขึ้นนะคะ จากการได้รับน้ำแล้วก็วิตามินแร่ธาตุ คืนกลับไปให้ร่างกายนั่นเองค่ะ และข้อ2นะคะ สำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะ ก็แนะนำให้ทานยาแก้ปวดนะคะ เช่นกลุ่ม NSAID นะคะ เช่นไอบูโปรเฟน 400 มิลลิกรัมนะคะ หรือว่าตัวนาพ็อกเซน 250 มิลลิกรัมนะคะ ก็จะช่วยลดอาการปวดหัวได้นะคะ ก็เน้นให้ทานข้าวอะไรรองท้องก่อนนะคะ แล้วค่อยทานเนื่องจากยาเนี่ยก็อาจจะระคายกระเพาะได้นะคะ แต่ว่าไม่ควรจะใช้ตัวพาราเซตามอลเลยนะคะ ในช่วงที่ดื่มแอลกอฮอล์ เพราะว่าตัวพาราเซตามอลเนี่ยต้องไปทำลายที่ตับนะคะ ซึ่งแอลกอฮอล์เนี่ยก็กำจัดที่ตับเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดพิษต่อตับได้นะคะ ถ้าได้รับในปริมาณที่มากเกินไป และสุดท้ายนะคะ ข้อ3 ก็คือเน้นให้ทานอาหารที่ย่อยง่ายๆก่อนนะคะ เช่นพวกข้าวต้มโจ๊กไข่นะคะ หรือว่าขนมปังหรือน้ำซุปนะคะ เพื่อให้เนี่ยร่างกายได้รับพลังงานไปใช้ให้เกิดความสดชื่นขึ้นนะคะ ถ้าหนักเกินไปร่างกายก็อาจจะรับไม่ไหวเดี๋ยวอาเจียนออกมาอีกเนาะ ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับสายดื่มปาร์ตี้ทั้งหลายนะคะ ก็พยายามดื่มแอลกอฮอล์อย่างรู้ limit ของตัวเองนะคะ จะได้ไม่ต้องเกิดอาการเมาค้างจะทำให้เสียงานเสียการได้นะ และการทานแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ ถ้าทานมากเกินไปเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้างดดื่มได้นะ ก็งดดีกว่านะคะ ไม่ดื่มมากเกินไปนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ